ปู่แต่นี้ออกไม่ออกไม่รู้เนาะ
เห็นเห็นเห็นนะเนาะ
ครับ จะเห็นเลขมุย
ไป
ประมุย
มวยประมวย
และประบูล
หนึ่งหกประบุญ
ครับก็คือตัวเดิมนั่นแหละ
หนึ่ง ตัวเดิมหนึ่งหกเก้านะครับ
ครับ ครับ
นางเพศ
และอีกอย่างหนึ่งเขา
คุมทรัพย์พญานาคเพศอีสานนิว
เอาเงินมา
นะครับวันนี้เดินทางมาที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงโค้งสุดท้ายพี่ทัดนะครับฝันแล้วฝันฝันดีด้วยนะครับฝันได้ตัวไหนโค้งสุดท้ายนะครับวงกลมให้เม็ดเดียวนะครับ โค้งสุดท้ายนี้อยู่ที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงนะครับคุณทุกคนครับเดี๋ยวเราไปหาพี่ทัดน่าจะอยู่ อยู่ในกระท่อมละสังขารนะครับน่าจะอยู่ตรงกระท่อมหลวงปู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจแอดด้วยนะครับตามให้ทุกงวดนะครับสำหรับเลขกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงสำหรับลุงทัดหรือพี่ทัดจุงกะสวัสดีครับพี่ทัด
คนฝันให้ สวัสดีครับผมจุกะเกียร์อสบาย
โอ้โห มาตามโค้งสุดท้ายครับวันนี้
ครับ
เห็นว่าฟันดีมากเลยนะครับวันนี้
ครับผม
อ่าครับ
ฝันดีทุกงวดเลย
ฝันดีทุกงวดนะครับแต่งวดนี้ฝันดีกว่ากว่าทุกงวดก็ว่างั้น อ่าเราไปสนทนากันกับ พี่ทัดของเรานะครับ สักพักหนึ่งปีหน้าจะเป็นลุงทัดนะครับอันนี้เรียกพี่สักก่อนสักปีหนึ่งก่อน
ปีหน้าก็จะเลื่อนตำแหน่ง
เลื่อนตำแหน่งเป็นลุงนะครับ
เป็นลุงแล้ว
เดี๋ยว
แล้วก็ปีต่อไปก็เป็นตาแล้วทีนี้
เป็นตาเพราะจะได้
<laughs>
เรียกอะไรได้ได้เงินเดือน
ได้สูงอายุ
ได้ผู้สูงอายุได้เงินเดือนนะครับ
แล้วถอดแม็กก่อน
อ่ะโทษก่อน
แต่พอดีมันเป็นบัตรก็เลยปิดจมูก
อ่ะเอาตรงนี้เราหน้ากระท่อมหลวงปู่นี่แหละ
ครับ
มันจะได้ขลัง เล่าความฝันฝันยังไงนะครับนี่คือต่องวดเลยเอ้ยจะโค้งสุดท้ายนะครับตอนนี้
โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายก็ฝันเกี่ยวกับหลวงปู่อีกทีหนึ่ง อันนี้ก็เกี่ยวกับกองฟืนนี่แหละผมจึงได้มาก่อไฟให้หลวงปู่
ฝันยังไงกองฟืนเป็นยังไงเนาะอ่ะ
ครับ พอดีคืนนั้น ก็เมื่อคืนนี่แหละไม่ได้คืนนั้น
คืนนั้นเมื่อคืนนี้อ่ะ
<laughs> เมื่อคืน เมื่อคืนฝัน ฝันมีคนมาทำบุญ
อ๋อ
มาทำบุญบอกว่าหลวงปู่มาทำบุญมาเธอบอล
เธอบอล
ถ้าเราเอาโสดกวดหลวงปู่มรณภาพ อันนี้อันนี้ความฝันเด้อพอหลวงปู่ก็มรณภาพ
ฝันนะครับ ฝันหลวงปู่ละสังขารอ่ะ
ครับ ก็พากันมาทำบุญทำบุญแล้วตั้งโลงศพเป็นโลงศพแก้วอยู่หน้ากองไฟเลยพี่
อ๋อนี่ความฝัน
ครับในความฝันโลงศพแก้วสูงหน้ากองไฟ
อืม
แล้วคนนี้มาก็กราบไหว้ตรงหน้ากองไฟคนนั้นมาก็กราบไหว้ตรงหน้ากองไฟก็มีคน มาถามว่า ใครเอาโลงศพหลวงปู่มาไว้ตรงนี้ ผมก็เลยบอกว่าหลวงปู่ละสังขารแล้วก็เลยเอาโลงศพมา ใส่ข้างหน้ากองไฟที่หลวงปู่เคยนั่งผิงไฟ โอ้ไฟติดพอดีเลยพี่
ไฟก็ติดด้วยนะอ๋อ
ครับ ไฟติดพอดีเลยจริงๆโอ้โหติดดีเลย หน้ากองไฟแล้วทีนี้ แต่ไม่ทราบว่าในโลงของท่านมี มีตัวเลขหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ในความฝันก็คือ ผมจะเห็นในข้างหน้าหลวงปู่แต่นี้ออกไม่ออกไม่รู้เนาะ
เห็นเห็นเห็นนะเนาะ
ครับ จะเห็นเลขมวย ประมวย
มวยประมวย
และประบูล
หนึ่งหกประบุญ
ครับก็คือตัวเดิมนั่นแหละ
หนึ่ง ตัวเดิมหนึ่งหกเก้านะครับ
ครับ ครับ และอีกอย่างหนึ่งเขาเอาเงินมาช่วยทำบุญ เอาเงินมาทำบุญบอกว่าจุยเทอร์บอนโลเอาช่วยทำบุญหลวงปู่ หกพันห้าร้อย
หกพันห้าร้อย
ครับหกพันห้าร้อยให้ไปซื้อ หัวอาหารปลาให้ไปซื้อหัวอาหารไก่ ผมว่าโอ้ทำไมมันล็อกระบุนระซึกเลย
อืม
ก็ไม่รู้จะเอาตัวไหนพี่ก็เลยเอาเห็นในในโรงของหลวงปู่ดีกว่า หนึ่งหกเก้าก็คือตัวเดิมนั่นแหละแต่ช่วงนั้นก็ห้าหกหกเนาะ ห้าสองหกหก ตอนนี้เห็นหนึ่งหกเก้า
หกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะอ๋อ
ครับตัวเดียวกัน ก็เลย ผมไม่ได้เขียนใน หกพันห้าร้อย ตอนนั้นเขาจ่ายเงินหกพันห้าร้อยว่าตัวติง หัวหันหมอยไตรคือตัวติงเสราติงก็
ครับ
หมอยมัน ผมก็เอาเงินนั้นมาแต่แต่เป็นเงินโบราณนะพี่
เป็นเงินโบราณ
เงิน เงินโบราณที่มี ไอ เขาเรียกอะไรไอ อะไรนะเงินสิบบาทมันมี พญาหงส์
พญาครุฑ
ครับเหมือนเรือพญาหงส์นั่นแหละ
อืม
ครับ เป็นเงินสิบบาท แล้วก็ แบ่งร้อย แต่แบ่งพันไม่มีมีเฉพาะแบ่งร้อยแต่เขานับได้หกพันห้าร้อย
หกพันห้าร้อย
ครับ
หกห้า อันนี้
หกห้าก็คือตัวเดิมพี่
ตัวเดิมกัน
ครับแต่มาเพิ่มศูนย์มาตัวหนึ่ง
อ่ะ ครับคุณผู้ชมอยากดูแล้วนะครับอ่ะอยากดูตัวเลขเลยอ่ะโชว์เลยก็ได้
เดี๋ยวไปหาตัวเลขก่อนอยู่ตรงไหน
อ่ะ ตรงไหนน้องตัวเลขอ่ะ
มามาข้างหน้า
คือฝัน
แล้วมองไปเห็น ข้างฝาหนึ่ง หกเก้า
หนึ่งหกเก้า
ครับหนึ่งหกเก้าหนึ่งหกเก้าถ้าตีอย่างหนึ่งก็คือเจ็ด หกเก้า
ครับอ่ะพี่ทัดโชว์เลขให้ เอฟ ซี ชมหน่อยครับเดี๋ยวว่าเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายตรงๆเลยนะครับเพราะว่าวันนี้ อ่านี่แหละครับ อ่านี่แหละโอ้
กลับหัว
เอฟ ซี ว่าช่องนี้ถ่ายเลขไม่เคยชัดสักที
อืม
ใช้ทีละสามกล้องนะถ่ายพร้อมกันก็เลยมันกล้องหนึ่งเห็นกล้องหนึ่งไม่เห็นนะครับจะว่ากันนะครับ
อัน อันนี้ต่องวดเนาะ
ต่องวด
หลักโฉนดห้าสองหกหกแต่ผมเขียนเฉพาะห้าห้าหกหกกับห้าสี่อันนี้เสานับได้ห้าต้น ก็ก็มีหนึ่งเหมือนกันถ้าผมเขียนหนึ่งปุ๊บตัวนี้ไม่ต้องเขียนก็ได้พี่
ก็ตัวเดียวกันใช่ไหมเนี่ย
เพราะมันมีครับหนึ่งห้าสี่ก็คือเสา
เหมือนกัน
และอันนี้ห้าสองหกหกก็คือตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันหมดเลยตัวนี้
ครับ แต่ที่เขาให้เงินก็คือหกพันห้าร้อยมันจะสลับตัวนี้
หกพันเราก็อยู่ในนี้แล้วเนาะหกห้า
ครับก็อยู่ในนี้หมดเลยแต่ขาดศูนย์ไปตัวหนึ่งแค่นั้น หกพันห้าร้อย
ครับหกพัน โอ้โห ไฟ ไฟกองไฟหลวงปู่
โอ้สงสัยหลวงปู่ไม่อยากให้เล่าแล้ว
อ่าหลวงปู่แกล้งหยอกเฉยๆครับ เอฟ ซี นะครับ กระเด็นไฟมาโดนเลยบ่
โดนนะพี่
แต่ไม่เจ็บอะไรเนาะ
ไม่
แค่แสบๆอ่าโอเคครับ
แซ่บ
ตัวเลขประมาณนี้อภิทัศน์โรยรอบหนึ่งนะครับอ่ะ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ แคปแคปหน้าจอเลยแคปนะครับ เดี๋ยว
หกพันห้าร้อยผมไม่เขียนศูนย์เด้อ
หก ครับหกพันห้าร้อยแต่เอฟซี
ก็คือตัวเดิมเลยแหละหกห้าตัวเดิมตัวเดิม
ตัวเดิมนะครับ เดี๋ยวบอก เอฟ ซี บอกว่า ช่องนี้ถ่ายแต่คนนะครับไม่ถ่ายเลขสักที <laughs> บางทีมันหลายเครื่องอันนี้ชัดไหมครับเนี่ย
คือผมขอเล่าช่วงฝันช่วงแรกเนาะ
ครับ
ฝันว่าหลวงปู่ให้ไปนับเสาไปนับเสาคือในหลักโฉนดนั้น ห้า สองหกหกแล้วให้นับเสามาก็มี มีอยู่ มันจะมีอยู่หนึ่งข้างหน้าคือหนึ่งสี่หนึ่งห้าสี่แต่ผมไม่เขียน
ครับ ครับ
แล้วเมื่อคืนก็เห็นก็เลยลงมาลงมาตรงนี้เลย หนึ่งหกเก้า
หนึ่งหกเก้า
หกห้าก็คือตัวเดิมแต่ศูนย์ไม่มี
ครับ
หกพันห้าร้อย
หกพันห้าร้อย
ครับที่เขาให้เงินไปซื้อ หัวอาหารให้ปลาแล้วก็ไปซื้อข้าวสารไอหัวอาหารกับข้าวสารมาให้ไก่
ครับหกพันห้าร้อยถ้าใครชอบตัวนั้นก็จะเป็นเลข
ครับ
หกห้าศูนย์ศูนย์หก
อันนี้เป็นเงิน เป็นเงินที่เขาให้ผมไปซื้อ
ครับ
ของให้ปลาก็คืออาหารปลากับอาหารไก่แล้วก็ข้าวสาร ก็พูดซับซ้อนนิดนึงเนาะ
ครับประมาณนี้แต่ว่าเลขใน ใน โลงในโลงเนาะในโลงแก้ว
อันนี้ในในในโลงแก้วแต่ไม่รู้มีหรือเปล่าเนาะในโลงแก้วของท่านจริงๆผมก็ไม่เคยสังเกต
ครับเดี๋ยวแอดจะ
แต่แต่เห็นในในความฝันก็คือเห็นหนึ่งหกเก้า
หนึ่งหกเก้า
ครับ
ตัวเดิมเลย
ครับ
อ่า เอฟ ซี รอติดตามนะครับเดี๋ยววันนี้จะได้ไปไหว้หลวงปู่
ก็เหมือน เหมือนเมื่อวานเนาะ เมื่อวานผมเคยฝันครั้งนั้นฝันบอกว่าหลวงปู่ให้ คือจะเขียนไว้ในว่าวเนาะหลวงปู่เขียนสายไม้ม้วน สายไม้ม้วนก็คือเลขหนึ่ง
จ้ะ
แล้วก็ YouTube มาแปดคนผมก็เขียนเลขแปด แล้วก็ไฟแสงสีผมก็เขียนหนึ่งศูนย์แปด แต่พระมาสวดมนต์ถวายหลวงปู่เมื่อวานร้อยแปดคนจริงๆ
ร้อยแปดองค์
โอ้ร้อย ร้อยแปดรูป
อ่ะ อ่ะ
ขอขออภัยเด้อ เอฟ ซี
องค์คนกับคนอ่ะไปไร
คนก็คนเนาะ ร้อยแปดรูปร้อยแปดองค์
มาสวดที่นี่
มาสวดที่นี่บนศาลาเต็มเลยถามถาม พระเกจิที่อยู่ในในวัดถามว่าลูกไปพระอาจารย์พระมากี่รูป ร้อยแปดรูปมาปิไอ ปริวาสปัสกรรมปริวาสกรรม
ประวัติกะประวัติกรรมที่
ที่วัดอรุณพนาวาส
อ๋อ
ก็เลย
พามาไหว้หลวงปู่
ครับอยากมาไหว้หลวงปู่อยากมาสวดมนต์ถวายหลวงปู่ก็เลยเตรียมน้ำปานะถวายก็ประมาณ ถังหนึ่ง ก็ได้ประมาณ ร้อยแปดรูปร้อยแปดคนนั่นแหละร้อยแปดรูป
แก้วเนาะ นะครับก็
พอดีหวยลาวพี่ ออกแปดศูนย์
เต็มเต็มเลย
เต็มเต็มเลย
โอ้ได้ค่าปานะเลย
ผมก็ไม่รู้ว่าออกหวยลาวก็มีคนส่งบอกว่าพี่หวยลาวออกแปดศูนย์เลยที่ที่บอกว่าพระมาทุเอสวดมนต์ถวายหลวงปู่ ร้อยแปดรูป พอดีผม กดกล้องถ่ายรูปแต่ผมบรรยายไม่เป็นเนาะวันนั้นไอ้เมื่อวาน
ครับ
ก็เลยถ่ายรูปส่งให้ เอฟ ซี เอฟ ซี ก็ถามมาก็เลยตอบไปว่าพระมาปริวาสกรรมที่วัดอรุณพนาวาสอยากมากราบ สวด มนต์ถวายหลวงปู่มาขอบารมีเสริมบารมีกับหลวงปู่ผมก็เลย อนุญาตให้เข้ามาสวดมนต์แล้วก็เตรียมน้ำปานะถ้าไม่บอกก่อนก็คือเราเตรียมอะไรไม่ทัน ก็บอกมาก็ตามฉุกละหุกตาม กำลัง
ครับ
ครับ
ประมาณนี้โอเคสรุปให้โชว์เลขอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่จะจบคลิปนะครับทุกคน อ่ะโชว์อีกแล้วโชว์อีกนะครับ โค้งสุดท้ายอยากจะเน้นเน้นมีวงกลมพี่ทัศน์ถ้าวงกลมตัวไหนวงกลม
ผม อันนี้ผมขอไม่วงกลมดีกว่าพี่ถ้าถ้าหกห้าศูนย์ก็คือตัวนี้แล้ว
ครับตัวแล้วเนาะ
ครับคือมันไม่เยอะไม่ต้องวงกลม
ก็เลยมีแค่นี้เองเนาะวงกลมไปก็ไม่ไม่มีนะ
ครับ จะขึ้นแบบนี้ก็ได้
อืมครับ
หกห้าเหมือนเดิมไปนี้ก็หกห้าเหมือนเดิมก็คือตัวเดิม
ตัวเริ่ม
แต่ไม่มีศูนย์แค่นั้น
ไม่มีแค่ศูนย์เนาะ
ครับไม่มีแค่ศูนย์ หกพันห้าร้อยผมไม่เขียนผมเขียนเพราะมันมีห้าหกแล้วแต่ถ้าศูนย์เราเติมตรงไหนก็ได้อยู่ที่ เอฟ ซี ชอบ แต่อย่าว่าเออ เดี๋ยวงดให้ซื้อเองผมผมไม่เคยเล่นนะผม ผมไม่ซื้อลอตเตอรี่เอ้ยผมไม่ซื้อหวยผมบอก ให้เป็นแนวทางอย่างเดียว ก็เหมือนเมื่อวานเนาะ
ครับถูกคือคนคนให้เลขจะซื้อแล้วมันจะไม่ถูกนะครับ
ครับ
ให้ก็จะไม่แม่นเหมือนแอดเหมือนกันนะ ถ้า เป็นให้แนวทาง เอฟ ซี หาเลขให้ เอฟ ซี จะซื้อเองไม่ถูกนะครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับเราก็ไม่รู้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลหรือเปล่านะครับ
ครับก็เล่าความฝันอีกทีหนึ่งเนาะเมื่อคืนฝัน
ครับ
ศพหลวงปู่มาตั้งอยู่ข้างหน้าฝันว่าหลวงปู่มรณภาพ แล้วก็มีชาวบ้าน ลูกศิษย์ลูกหามาทำบุญแล้วก็วางตั้งตรงนี้ แต่กองไฟไม่เห็นนะพี่ความฝัน แล้วก็เห็น เลข ในในโลงแก้ว
อันนี้เห็นเลขเลยในโลงแก้วเลย
หนึ่ง ครับเลขเลยหนึ่งหกเก้า
หนึ่งหกเก้า
แล้วก็มีไม่รู้ใครผม ไม่ไม่ไม่รู้จักบอกว่า มาถวายปัจจัยทำบุญหลวงปู่แล้วก็เอาเงินส่วนนี้หกพันห้าร้อย
ให้ไปซื้อปลา
ไปซื้ออาหารปลา
อาหารปลาอ๋อ
อาหารปลาก็คือขนมปังนั่นแหละ
ครับ
แล้วก็ไปซื้อข้าวสารกับไอ้ข้าวเปลือกมาให้ไก่เป็นอาหารไก่ หกพันห้าร้อย ก็เลยมันถูกหกห้าเหมือนเดิม
ครับ
แต่ศูนย์ผมไม่ไม่ไม่ได้เขียนก็เอาโชว์อีกทีหนึ่ง
อ่ะ
เราไปเรามาเดี๋ยวมันตึบอีก
อ่ะโอเคประมาณนี้เอาโชว์ตัวเลขนะครับเพื่อจะสับสนในการ
ครับผม
อ่าโอเคงั้นสุดท้ายนี้ขอบคุณพี่ทัศน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผมอันนี้ก็ขอขอบคุณแอดมินที่มาถ่ายทำ ตั้งแต่ต่องวดแล้วก็โค้งสุดท้ายอันนี้ถ้าผิดถูกก็ให้เป็นแนวทางเนาะ เอฟ ซี
ครับ
อย่าว่าอย่าด่ากันเพราะเลขมีเข้ามีหลุดเพราะเราไม่รู้ว่าเลขจะออกตัวไหนก็ให้ตามความฝันความฝันก็คือการสมมุติบ้างอะไรบ้างก็คือแล้วแต่เราจะเห็นในดวงวิญญาณ
ความฝันมันเป็นเรื่อง
ครับบางทีอาจจะไปเจอ ตรงนั้นเอาไปเจอตรงนี้อยู่ที่กระแสจิตที่เราหลับตาไป ก็เราไม่ได้
คือความ
ชี้แนะให้ไปหรอกคือความฝัน อันนี้ก็ขอ
ความ
เอฟ ซี ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ดูชมที่กระท่อมราชการหลวงปู่สวง ขอบคุณสุดๆก็คือแอดมินที่มาถ่ายทำขอให้ท่านทำหน้าที่นี้ ให้ร่ำให้รวยอยู่ดีมีสุข คิดสิ่งใดสมความปรารถนาขอบคุณ เอฟ ซี ที่ดูชมขอให้ท่านร่ำรวยร่ำรวย ผิดถูกอย่าว่ากันเนาะขอให้ท่านมีโชคลาภในงวดนี้ครับผมสวัสดีครับ
สาธุสาธุครับผม
จุงกะ
จุงกะเมียบงปูนครับที่ติดตามและรับชมและให้กำลังใจช่อง ทิศพันธ์นะครับ คุมทรัพย์พญานาคเพจอีสานนิวเพจคุมทรัพย์พญานาคและก็ อ่าสังขะ สังขะนิวนะครับ ติดตามกันเรื่อยๆนะครับ กดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจแอดด้วยนะครับ จะไปทุกที่ นะครับที่มี โชคมีลาภมาฝาก เอฟ ซี นะครับ ตรงไหนดีๆ ตรงไหนเด็ดๆ เราก็จะทำไปทุกที่นะครับ ไปถึงสถานที่จริงเลยนะครับ นี่ก็มาที่กระท่อมราชสังขารหลวงปู่สวงขอให้ทุกคนทุกท่าน รวยๆเฮงๆปังๆเด้อสำหรับงวดประจำวันที่หนึ่ง หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับโอ้หนึ่งธันวานี่เป็นวันเกิดของแอดด้วยเนอะครับสองห้าหนึ่งสี่ ตรงวันเกิดหนึ่งธันวาคมด้วยนะครับอ่าลำลากันไปขอบคุณครับ สวัสดีครับผม